พอดีเลยเครื่องกูเฟืองแม่งหลุดเอาไปใส่เครื่องรถด้วย
โอ้ขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับนำมาเฟืองหวานมาให้ผู้ใหญ่คำเกิง
ขอบคุณครับ จ้า
สามลูกด้วยกันโอ้ยเขียนไว้ข้างถุงด้วย
เขียนว่า
เกิงเลิกงานแล้วพาแม่ไปกินข้าวต้มด้วยนะ
ครับแม่ครับ
โอ้โห
แค่นี้
อ้าวมึงจะเล่นเรื่องหนาเวลามีน้อย
สูบบุหรี่สักมวน
มึงจะทำอะไร
สูบบุหรี่
พี่บุหรี่มันไม่ดี
ไม่ดีแล้วนั่นดูไฟกูเนี่ย
โว้ยดับดับไอ้มันดับ
โอ้ยบ้าเลย
โว้ยดามืด
ในวัดในวามึงก็จะมาเล่นปืนเล่น
โทษนะแม่มึงจะพัดหาพ่อขอเสียงหน่อยแม่เนี่ยอย่างมึงต้องโดนที่รองเท้า
ทำไมมึงไม่ใช้นี่ตี
ไม่เคยก้มหัวให้ใคร
ไอ้นี่มันรองเท้าพี่
แล้วไงล่ะไอ้หนู
ของต่ำ
ตามห้าแล้วกูใส่ขึ้นเครื่องบิน
มันเป็นรองเท้าของต่ำเขาห้ามเล่นกัน
มองเป็นรองเท้ามันก็ต่ำมองให้สูงๆมันก็เป็นหวีแล้วเนี่ยขอโทษที่หมามาลองกองแกงมาแรงแกงกอง
ไอ้หน้ามืดมันไม่ใช่หวี
มันเป็นอะไรไอ้หนู
มันเป็นแป้งพับ
แบบไหนวะ
นี่ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้แดดจะจัดมึงเอาไปผึ่งแดดบ้างนะ
ทำไมอ่ะ
เหม็นที่ผายนะ
ไม่ใช่เหม็นธรรมดามึงดมใหม่สิไม่ใช่แป้งฝุ่นเนาะ
อะไรพี่
โฟมล้างหน้า
โอ้เอาพี่ประกาศรถให้เขาหน่อย
ประกาศเองสายตาไม่ดี
ผมไม่ได้ใส่แว่นมองไม่เห็น
เจ็ดสามสี่หกกระบะโตโยต้าขยับรถด้วยรถออกไม่ได้ก็รู้ว่าจะออกก่อนมาจอดทำเหี้ยอะไรข้างในแล้วครับขอเสียงหน่อยเร็วขอโทษที่มามาลองกองแกง
โอ้ร้องมาลองกองแกงได้ด้วย
ทศพลมาเหรอ
วันนี้ท่านนายกมานำทีมพวกเรามาทั้งหมดเลย
ฮะ
ช่วงนี้เวลาที่ท่านรอคอยมาถึงแล้วท่านจะได้พบกับนายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยปรบมือดังต้อนรับนักร้องนักแหลกขวัญใจมหาชนทศพลหิมพานต์
โอ้นิ่มน้องแม่ทองหางช่างพี่นาคอสั่งอย่านั่งทางขานะพี่อายอายอายโอ้ลูกคอกำลังมาเลยเนี่ย
ก็รู้ว่ามาหัวหน้าเขายืนดูมึงอยู่ไอ้นี่
เอาไม่รู้ดิ
ผ่านไปจากท่านนายกสมาคมแถวนี้ก็ชอบหนุ่มนาเสียงเด็ดสอนเพชรสอนสุพรรณสอนเพชรกูประกาศสอนเพชรแล้วมึงเลย
เหรอเหรอรักมาห้าปีโทคนดีขอจับพี่ ก็ไม่ได้
มึงจะมาขำอะไรกลางเพลง
กูเล่นไม่ออกคำไม่ออก
จ้อยไม้ทองคำ
เธอลืมกระเป๋าไว้ในห้องขี้ แหวกดูดีๆมีฟอยดูดมา เลยแหวกดูข้างใน เอ๊ะนี่กัญชาแกจะดูดมาหรือกัญชากันแน่ล่อแล่ล่อแล่
มึงอะล่อแร่แน่ๆมีทั้งม้าทั้งกัญชาในรถมึง
เฮ้ย
ไปโน่น
ไม่มี
กลับพี่น้องชาวนครปฐมทุกท่าน ศิลปินผู้จากไปโดยไม่มีวันกลับ หลายๆคนเรียกท่านว่าครูสุรพลสมบัติเจริญวันนี้ ท่านพร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วปรบมือดังต้อนรับสุรพลสมบัติเจริญสักครั้งครับ มึงแล้ว ถือว่าเป็นหัวหน้าแอคจริงๆเลย
เออท่านผู้มีเกียรติพี่เคารพกับผมก็ตายไปนานแล้วลูกหลานคิดถึงก็ไม่เป็นไรจะร้องเพลงให้ฟัง ไอการร้องเพลงสุรพลต้องหาดนตรีได้ไอ้หนุ่มมันนี่สิ
ทำไมครับ
มึงทำดนตรีอะไรเป็นมั่ง
ผมเล่นเบสกับทำเป็ดได้สองอย่าง
เล่นให้อาจารย์หน่อย
ได้ได้ได้ครับ
อ่าเอาเน้นเบสกับทำเป็ดนะ
ครับครับครับ
อ่ามึงทำให้ดีนะ
ฮะ
อ่าฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ฟังเพราะผมลองให้ฟังเชิญฟังดนตรี
ดึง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 แตดดึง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 แตด ดึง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 แตด
โอ้ ดึงแตดวัด
เพลงเฮียอะไรมึงร้องแค่นี้
ดนตรีมันสั้นอ่ะ
ดนตรีมันทำเป็ด
อาจารย์สาวบางโพยผมหน่อยครับ
อีอี
อีกสักครู่เดียวนะครับท่านจะพบกับ ศิลปินเยอะแยะมากมายนำโดยทศพลหิมพานต์เกษมคมสันน้องพึ่งบึงสัมพันธ์ก้องชิโนไทย
เราเรามาไกล มาได้จากแอลดีโอ พวกเราเป็นตลกไม่ใหญ่ไม่โต แอลดีโอพวกเราอยู่ลพบุรี ฝั่งโน้นเป็นผู้หญิงจ้าด้านนี้ตัวเฮียอะไร
ผู้หญิงเหมือนกัน
ผมมีไฟ เผาแม่งเลย
เอาเอา
ไม่หมดแล้วก็ไม่หมดแล้ว
ก็ไม่ละมั้งแต่มึงไปจุดอย่างนั้นน่ะ
มันล่อนกูกูนึกว่านุ่นข้าวจี
โคโยตี้ผม
ฮัลโหล
ใครโทรมา
shake hand
Yes.
No เย็ดไม่ลง
เออลุงต้องบอกว่า yes
เย็ดไม่ลง
ทำไมอ่ะ
ติดพุง ไปเที่ยวกันไหมคนดีไปเที่ยวกันไหมจะเชิญไปเที่ยวที่ดีๆไปเที่ยวทั้งทีต้องมาตลาด ดอนหวาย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 ไม่มีที่จอดรถลานเบลอเลยดอนหวายอุ้ยอ้อมน้อย
มึงชี้จะไปโดนเนื้อโดนตัวอยู่แล้วนะ
เออหนูเป็นผู้หญิงมันมันผิดมันผิดเข้าใจไหม
โอ้
โอ้ยอินูออกไปข้างนอกอยากให้ตำรวจเจอนะเนี่ย
ทำไมคะลุงขา
จับแน่นอน
จับข้อหาอะไร
ขโมยไม้พยุงมาสองท่อนน่ะ
ขาอ่อน
ร้องเพลงคู่กับลุงซึกแปดเพลง
แปดเพลงเลยเหรอ
อ่า
อายอายจ้าขยับเข้ามาไปน้ำใส่ได้แน่ อายอายจ้าขยับเข้ามาไปน้ำใส่ได้แน่
น้องน้องจ๋าลุงเมิดปัญญาลุงเมิดน้ำลุงเบาแว ขนาดเยียวยังลาดหัวเขาสิให้เอาเจ้าลุงเมิดปัญญา
โอ้
มีปั๊บปั๊บปั๊บ
ร่มไม้ริมนาไม่ต้องห่วงแอร์ออดิโอจัดเต็ม
จริงหรือเปล่า
อ่า
งั้นเปลี่ยนเพลงใหม่ก็ต้องร้องได้
จัดมา
อากูปีลุมมานีตาตวงตวงตาตวงตวงตาสีมาสีแคติคิวกาตาตวงตวงตาตวงตวงอ่ะ
เฮ้ย เพลงใหม่เพลงสตริงเพลงต่างประเทศเขาด้วย
อันนี้ของลุงก็มีห้อยตรงเตงห้อยตรงเตงอันนี้ของลุงก็มีแล้วห้อยตรงเตงแล้วมาห้อยตรงเตงเวลาเยี่ยวใส่กางเกงแม่งคันขามึงเชื่อกูมามันห้อยกูลำคาญลำคาญกูอยากจะตัดออกเลย
ยัง ยังจะมาหันหน้ามายิ้มอีก
เออยังไม่สลดต้องเปลี่ยนเพลงใหม่ อะขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารนังกองแกงมันองมันแองบับปลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ
ขอโทษที่มาเข้ามาของเรานะของเรางูกิงกังงูกิงกังแล้วงูกิงกังงูกิงกังแล้วงูกิงกังงูกิงกังงูกิงกังด้วย มันกินข้าวแกงงูกิงกัง
ได้ทุกเพลง
ต้องฟังให้ดีต้องสี่สิบขึ้นไปถึงจะรู้จักเนี่ยกุงแกงกองงูแกงกองอะไรมึงอ่ะ
ได้ เออ ได้ทุกเพลงว่างั้น
ได้
อ่ะถ้าแบบเพลงวัยรุ่นวัยรุ่นกว่านี้ก็ร้องได้
จัดไป
อ่ะเพลงผมวิบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking lit you may love I dip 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 dip
ของมึงแค่เว็บเว็บของกูขมิบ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 โอ้ยใจดีขมิบโอ้ยขมิบขมิบไม่เกี่ยวกับงูกิงกองฮึกงักฮึกงัก
มึงจะเอาทศพลมารวมทำไมเนี่ย
อ้าวเผื่อมีขมิบขมิบ
โอ้ ไอ้นี่
อ่าปล่อยมาอีกเพลงไหม
ได้อีกเหรอ
อ่า
จะเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมแลกกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้ น
ก็มึงมันหุ่นอย่างนี้มันน่าสมเพชลูกตากูถ้าให้กูเอากูไม่เอาเพราะกูหมายถึงกูน่ารำคาญกูเริ่มรำคาญแล้วนึงอีกดอก รำคาญแล้วกูเริ่มรำคาญมึงแล้วจะบอกให้รู้เพลงนี้อะไรมันเลิศเลิศ
รำคาญหนูและเตะทำไมอ่ะ
เอ้ยเอ้ยผู้ใหญ่ รองเท้ามึงไปโดนหัวแดนเซอร์ข้างหลังอะ
โดนหัวแดนเซอร์เลย
ไปโดนหัวแดนเซอร์อยู่นู่นน่ะ
ขอโทษครับหนู เจ็บไหมลูกเจ็บไหม
เจ็บไหมหนูเจ็บดิ
เจ็บค่ะ
ใหม่ๆก็เจ็บอย่างนี้แหละลูก
เอาแล้วพอนานไป
อ๋อไม่ กูกาแล้วรองเท้ากูไปไหนไม่นาน
เพราะอะไร
ทำไมอ่ะ
มันมีคู่ อีหนูเป็นคนที่ไหนเรา
จ้า เป็นคนตายค่ะ
ฮะ
คนตาย
แรงตายได้ไหม
เล่นได้
บ้านน้องอยู่ไหนละบ้านน้องอยู่ไหน
บ้านน้องอยู่นี่ละบ้านน้องอยู่นี
อาบ้าน่น้องเรียกไรละบ้านน้องเรียกไร
บ้านน้องเรียกแกมละบ้านน้องเรียกแกม
รวมหมดเลยนะน้องบ้านน้องเรียกไร
อาเรียกหนานั่นไงก็เรียกหนานั่นไง
ใต้นาเรียกไรละใต้นาเรียกไร
ตายหนาเรียกคอละตายหนาเรียกคอ
ฉันทำอะไรมันตอบได้เอาไงดีน้องน้องเอ้ย
ทำต่ำลงมาเอ๊ะ
ใต้คอเรียกไรใต้คอเรียกไร
อาตายขอเรียกนมมาตายขอเรียกนม
ใต้นมเรียกไรละใต้นมเรียกไร
ตายหนมเรียกพุงอะตายหนมเรียกพุงอะ
ใต้พุงเรียกไรใต้พุงเรียกไร
ตายพุงน้อยตายพุงเรียกท้องน้อย
แต่แต่แต่ไม่ไม่ไม่กล้าทำ
ทำลงมาอีกทำลงมาอีก
มึงทำเองได้ไหม
ผู้ใหญ่ทำเลยทำต่ำต่ำลงมาอีก
ตายพุงเรียกไรตายพุงเรียกไร
ตายพุงเรียกท้องน้อยตายพุงเรียกท้องน้อย
ตายทองน้อยเรียกไรตายทองน้อยเรียกไร
ไปถามแม่มึงทีไปถามแม่มึงที สะใจขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะ สมน้ำหน้า
ถ้าอายหน้าไม่น้องนางเอ๋ยจะเสริมจมูกให้โด่งกว่านี้ไหมล่ะ มาลองกองแกง
มึงจะไปโดนเนื้อโดนตัวเขาเขาเป็นสาวเป็นนางผู้ใหญ่
ให้ให้เต้นแบบสนุกสนุกสักหนึ่งเพลงเดี๋ยวสักครู่เดียวจะมีการบอกบุญ
ได้ค่ะ
ครับผม มีไม้บอกบุญไปบอกบุญ
เขาจะมีบาทศิลปิน
ครับผม
เต้นดีๆน้องเอ้ย เต้นดีๆ
ลุงคะลุงคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเต้นไม่ได้แล้ว
ทำไม
ทำไมอ่ะ
หนูลืมเพื่อนไว้
เอาให้ให้เวลาเขาพูดหาถามหาเพื่อนเขาหน่อย
หรือเพื่อนเพื่อน
หนูลืมเพื่อนไว้อะ
เพื่อนรูปร่างเป็นไง
เพื่อนเพื่อนหนูตัวเล็กๆอะ
เออ น่าเห็นใจมากับเพื่อน
อ่ะเรียกสิมันชื่ออะไร
ชื่อสายป่าน
ชื่อสายป่าน
เพื่อนเพื่อนชื่อสายป่าน
เรียกสิลูกเรียกสิ
เพื่อนสายป่านไม่รู้อยู่ไหนด้วยอะ
เรียกสิลูก
สายป่าน สายป่านอยู่ไหน ลุงอะหนูหาไม่เจอ
ทำไมอะลูก
ลุงงานใจป้าใจปอน อยู่ได้
เพราะตอนนี้ผู้ใหญ่กำเกิงจะต้องบอกบุญแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติครับรายการยังมีเยอะเอาแค่หอมปากหอมคอ
ครับผม
เดี๋ยวเจอกันหน้าเวทีทีมงานทศพลน้ำพึ่งบึงสะพานเกษมคมสัน
ฮะ
ก้องชินโนไทยพวกเราลาก่อนขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และนี่คือทีมงานตลกภูธรผู้ใหญ่คำเกิง นี่คือ ความสุขที่เราได้เสิร์ฟให้กับบรรดาท่านผู้ชมสำหรับคืนสุดท้ายปลายงานของงานประจำปีวัดดอนหวายผู้มีเกียรติที่เคารพครับเมื่อสักครู่นี้ทีมงานผู้ใหญ่คำเกิงบอกว่าเดี๋ยวในช่วงแรกของรายการศิลปินเพลงที่มามอบความสุขกับบรรดาพี่น้องก็คงจะได้มีโอกาสบอกบุญให้กับบรรดาพี่น้องได้ร่วมสร้าง บุญสร้างกุศลเรียกว่าทำบุญทิ้งทวนสร้างกุศลทิ้งท้ายต่อเนื่องกันเอาละครับสำหรับวันนี้ช่วงระยะเวลาที่พบกันมันมีน้อยก็คงให้บรรดาพี่น้องมีโอกาสได้พบกับศิลปินจากค่าย Air Audio ตามลำดับเริ่มต้นจากศิลปินคนแรกครับมอบหมายส่งมอบความสุขเป็นผลงานเพลงหวานๆซึ่งซึ้งกับช่วงแรกของรายการเสน่ห์เสียงจากศิลปินน้องรักนักร้องนามว่าก้องชิโนไทยครับ
สวัสดีครับ มากับรถผ้าป่ากับผ้าป่าเด้อสามัคคี ไม่ใช่คนแถวนี้แต่ว่ามีใจบุญตรงกัน มาฝากโตเป็นลูกเป็นหลานจากหนุ่มแรงงานแฟนยังบ่มี ขึ้นรถทัวร์คันมวนที่กลองมวนร้องเพลงกันมา บ้านเฮาก็เข้าเต็มนาบ่าวสาวนันนาก็ก็เต็มที ตอนรับต่อป่าอย่างเดกับข้าวหมากเมหมอลำมวนใจเอ้า ผมมาพาป้าหาแฟนอยากได้บุญแค่นๆและได้แฟนก็ดี หมอลำแล้วก็มวนอีลีมาเด้อคนดีมาป้อนกับไอ ป้อนแล้วสิได้บุญหลายๆเราอาจจะได้เบอร์โทรเด้อสาว ผมมารถผ้าป่ากับผ้าป่าเด้อสามัคคี มักมวนบ่มักไตตีเบิ่งบ่เข้าที่ขออภัยบ้านเฮา อยากมาทำบุญร่วมผู้สาวเพื่อปีหน้าเฮา ได้เป็นแฟนกัน จำกันได้นะครับเดินได้ลายบุญทุกวันทุกวัน
ขอบคุณสรพงษ์ไหทองคำ สองในจาก ล่ะ ตอนนี้ถ่ายทอดสัญญาณสดให้กับบรรดาพี่น้องได้รับชมพร้อมๆกันทั่วทั้งประเทศครับ
ผมมาผับหาแฟนอยากได้บุญแค่นแค่นและได้แฟนก็ดี หมอลำแล้วก็มวนอีลีมาเด้อคนดีมาป้อนกับอายฟ้อนแล้วสิได้บุญหลายๆเราอาจจะได้เบอร์โทรเด้อสาว ผมมารับผ้าป่ากับผ้าป่าเด้อสามัคคี มักมวนบ่มักไตตีเบิ่งบ่เข้าที่ขออภัยบ้านเฮา อยากมาทำบุญร่วมผู้สาวเพื่อปีหน้าเฮา ได้เป็นแฟนกันขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณดอกกุหลาบและรางวัลที่มอบให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับมาสนุกกันต่อเลยวันนี้นักร้องเราเยอะเราจะไม่พูดทำเพลง มาฟังเพลงโคราชบ้านผมนะพี่น้องชาวโคราชมีไหมเนาะ เอานิ้วไหนฮะ
โอ้มีแหวนมั่นด้วย
นี่ครับ ขอบคุณหลายๆครับ ฉันได้อีแม่หม่อมหลับมาไว้เป็นเมียว่ามันนี่จะเสียละนาน้องนา เป็นไหม เป็นไหมว่าแต่ตัวของน้องอยากได้แนวไหนพี่จะซื้อให้แม่หม่อมไม่เป็นเมาเป็นมัว เป็นมัวตาสาวว่าจะแต่งต้นจะแต่งบนแต่งแต่สารพัดจะจัดให้น้ำมันแป้งแต่งตัวแป้งแต่งตัวบนในอ่อนหย่อนตกแล้วพี่จะให้แต่งครุฑ ให้แต่งตั้นแม่สาวคนสวยจะอาสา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 ชีวาอาสันตขาดคืนเงินพันจะขายส่วนให้อาเซีย อาเซียแม่ผมงามนับเป็นมึกส้มใจหนึ่งได้เป็นเมีย เป็นมึกส้มใจหนึ่งได้เป็นเมียจะซื้อสบู่ไว้ถูมือจนขาวเป็นมันอ้าวใช่ชาย ใช่ชายใช่ยาใช่ชายใช่ยาพี่ชายเออใช่ชาโอ้ใช่ชาใช่ยาใช่ชายใช่ยาพี่ชายเออ มาหลงรักแม่ดอกเนอตาคมดอกเนอจะนำชมละนาโนงนางองู งองวยงองูงงแงชอบแปรเขาจะรู้ละพ้นจากงองูละมันไม่มีงองำงองำถ้าพี่ได้ว่คมคมง่ายง่ายไม่นิ่งง่ายง่ายเงียบเงียบงอมงอมจะเดินงอมงอมมาทำงอมงอมมาจับมางวยดูงามงามงวยดูงามงามอย่างงออย่างงำใส่ง่ายง่ายคำลงละถึงยังไง อย่าทำงามงามพี่เดินงอมงอมมาเดินง่ายง่ายเออง่าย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 พี่เดินงอมงอมมาเดินง่ายง่ายสังนองปั่นฝ่ายดังแง่แง่แง่แต่วันละบางยังนั่งแง่แง่ยังเดินบางงอก็งอดงอด งอดงอดพี่เดินถึงเงินบางงังงังทนองนางนางงอดงอด งังงังทนองนางนางงอดงอดถ้าได้แต่งงานจะขางัวอีตัวงางงาอ้าวใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่อ่ะใช่ใช่ใช่อ่ะพี่ชายเอออ่ะใช่ใช่ว้าวว้าใช่ใช่ใช่อ่ะใช่ใช่ใช่อ่ะพี่ชายเออขอบคุณครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับพี่ไผ่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับรางวัลทุกรางวัล เอาเราเขาเก่าปะครับ
แบงค์ทุกใบจากจากน้ำใจของแฟนๆ
ครับ
อ้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
มีอะไรก็คุยไป มีแหวนมั่นเป็นแบงค์ด้วย
วันนี้ผมคงจะจำผมได้เนาะเพราะว่าผมเดินบอกบุญท่านข้างล่างทุกวันทุกวัน
อ๋อฮะ
แต่วันนี้ขอรอนิดนึง
ขอขอขึ้นข้างบนบ้าง
ทุกวันเป็นคอนวอยทุกวันเลย
เหรอทำหลายอาชีพเหรอ
หลายอาชีพครับ
ดูดูแลแดนด้วยเป็นคอนวอยด้วย
ครับ
เก็บเก้าอี้ช่วยรองสมพงษ์ด้วย
อันนั้นอันนั้นบอกหน้าที่ทาง
อ๋อเหรอนึกนึกว่านึกว่ารองสมพงษ์ใช้งานด้วย
ครับขอบคุณครับผม ครับวันนี้ก็เมื่อกี้ก็เป็นเพลงโคราชภาษาบ้านผม
อ่า
แล้วก็เมื่อกี้ก็คืออัลบั้มตัวเองทั้งหมดนั่นแหละครับก็ติดติดต่อใน YouTube ได้นะครับพี่
YouTube
เอาเหรอ
ทุกวันนี้นักเพลงก็จะมีค่ายรวมกันอยู่ที่ YouTube
ใช่ครับ
อยากฟังกด YouTube แล้วกดพิมพ์ภาษาไทยหรือว่าชื่อเพลงค้นหาก็ได้
ครับผม
นะฮะ
ครับวันนี้เราไม่พูดอะไรมาก
จ้ะ
เพราะว่าศิลปินเยอะมากวันนี้นะครับผมฝากชื่อกล้องชิโนไทยไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
เยอะมากวันนี้เยอะมากแบ่งสรรปันเวลาไป ก้องชิโนไทยครับเบอร์แรกคนแรกมาแปลกเป็นรูปแบบเพลงไวแต่ต่อจากนี้เพื่อเป็นการย้อนยุคปลุกความฝันเพราะว่าศิลปินแต่ละคนนั้นล้วนแล้วแต่มีผลงานเพลงดังที่ยังอยู่ในความทรงจำของแฟนเพลงลูกทุ่งขนาดแท้มานานแสนนานและนี่คือเจ้าของผลงานเพลงกองไว้ตรงนั้นเสียงปรบมือต้อนรับนักร้องสาวเสียงซึ้งน้องพึ่งบึงสามพัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ
อยู่ข้างล่างนะฮะ
อย่าเสียดีกว่าว่ากลับมาหา ด้วยความหวังดี ที่ไป แล้วมาท่านี้เหมือนเจตนาจะมาเยาะเย้ยกองความหวังดีของพี่เอาไว้ตรงนั้นเลย รักกันมานานแล้วเอ่ยไม่เคยสบายใจ จงพูดเรื่องอื่นอย่าอ้างอิงถึงเลยความหวังดี ก็รู้ทั้งกันนี่พี่ว่าความหวังดีซ่อนประสงค์ร้าย ถ้าหวังดีจริงไงจึงกลอกกลิ้งแถมทิ้งไป นี่เล่นไปควงกับใครต่อใคร แล้วกลับมาหาบอกว่าหวังดี อมพระอมชีอมฤาษีมาพูดมาพ้น น้องไม่มีวันหลงเชื่อน้ำมนต์ของคนโลเล อย่างพี่ อดเอียงเลียงเลื่อนเหมือนไม้หลักปักอะไรดี วันก่อนที่ทำน้องช้ำปนปี กลับมาวันนี้หวังดีหรือหวังดู ไม่แน่จงนิ่ง ไม่จริงจงเฉยอย่าเอ่ยลอยลอยอย่ามาพูดเป็นต่อยหอย ให้เครื่องหัวใจระคายรู้ กองความหวังดีของพี่เอาไว้แถวแถวประตู เคยเจ็บเคยจำช้ำมาน่าดูจึงมองทะลุ สายพุงคนลวง
ขอบคุณแฟนเพลงที่ได้ร่วมต่อยอดทำบุญด้วยกันนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณที่ร่วมบุญกันนะคะขอบคุณมากค่ะ อมพระอมชีอมฤาษีมาพูดมาพ้น น้องไม่มีวันหลงเชื่อน้ำมนต์ของคนโลเล อย่างพี่ โอนเอียงเลียงเลื่อนเหมือนไม้หลักปักอะไรดี วันก่อนที่ทำน้องช้ำปนปี กลับมาวันนี้หวังดีหรือหวังดู ไม่แน่จงนิ่ง ไม่จริงจงเฉยอย่าเอ่ยลอยลอย อย่ามาพูดเป็นต่อยหอย ให้เครื่องหัวใจระคายรู้ กองความหวังดีของพี่เอาไว้แถวแถวประตู เคยเจ็บเคยจำช้ำมาหน้าดู จึงมองทะลุ ใต้พุงคนลวง
ขอให้บุญรักษา
ขอบคุณมากค่ะ
เทวดาคุ้มครองพี่น้องที่ร่วมสร้างบุญและมาชมดนตรีวันนี้
ขอบคุณที่ร่วมบุญกันนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
พึ่งจ๋ามาฝั่งขวามือพึ่งด้วยจ้า
ขอบคุณมากค่ะ
ฝั่งขวามือน้องพึ่งยังยังรอทำบุญอีกหลายท่านด้วยกัน
ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มาให้กำลังใจน้องพึ่งบึงสัมพันธ์แล้วก็พี่ๆศิลปินที่มางานในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมบุญกันขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ท่านที่รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ
ท่านผู้มีเกียรติครับในระหว่างที่น้องพึ่งบึงสัมพันธ์ได้บอกบุญกับบรรดาพี่น้องแล้วก็ท่านได้ร่วมกันต่อยอดทำบุญสร้างกุศล ต่อจากนี้เราจะสานความสุขเป็นการสานสัมพันธ์นักเพลงกับสุดยอดของเจ้าพ่อเพลงหวานในยุค สี่จี ไม่มีใครไม่รู้จักเจ้าของผลงานเพลงนี้ผลงานเพลงจดหมายฉบับสุดท้ายมีความสุขกับเกษมคมสันครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกสายงานบุญครับ
คนนี้อยู่บนเวทีฮะ เกษมคมสัน
สวัสดีครับ แม้หากเธอได้อ่านจดหมาย จบลงแล้วทำลายเผาจดหมายก็ตามใจเธอ อย่าเก็บเอาไว้ ให้แฟนน้องมาอ่านเจอ ภาพ